มารินทำอะไรน้องคะ อ๋อ อาบน้ำให้น้องใช่ไหมคะ นี่ สบู่อยู่ตรงนี้ค่ะ สบู่อยู่นี่นะคะ ต้องถูสบู่ด้วยไหมคะ อันนั้นแชมพูค่ะ แชมพูสระผม น้องนอนใช่ไหมคะ หวีผมให้น้อง เอเอน้องด้วยค่ะ เอ เดี๋ยวมารินร้องเพลงกล่อมน้องด้วยนะคะ Twinkle ร้องได้ไหมคะ
อีเชี่ย
อ๋อ เอเอน้องหน่อยค่ะ เดี๋ยวอุ้มน้องกันนะคะ ระวังนะคะ อันนี้ไหนหนูอุ้มน้องให้ดูหน่อยค่ะ โอ้โห เจเจทำอะไรคะเจเจ เจเจทำอะไรน้องคะ เจเจต้องทาครีมให้น้องด้วยนะหวีผม อันนี้หวี อ๋อ อันนั้นฝักบัวอาบน้ำค่ะ ต้องถูตัวน้องยังไงคะ ถูเบาๆนะคะ ยาสีฟันหรือเปล่าคะ นี่แปรงฟันอยู่นี่ค่ะ อ่ะ มารินแปรงฟันให้น้องด้วยค่ะ หรือยาสีฟัน โอเค เอาแปรงฟัน ค่ะ ถูกแล้วค่ะ โอ้โห ฟันน้องสะอาดหรือยังคะ สะอาดหรือยังคะ สะอาดแล้ว